สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบ E class นะครับทั้ง สอง รุ่นนะครับ คันนี้จะเป็น E สอง สอง ศูนย์ D เอ เอ็ม จี Line นะครับ ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็จะมีคันนี้ด้วยนะครับ เป็น E สาม ห้า ศูนย์ E เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ทั้ง สอง รุ่นก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ แล้ว ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Launch Edition นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่มีออปชันครบมาก ๆ เลยนะครับ หลังจาก สอง รุ่นนี้แล้วจะมีล็อตต่อไปนะครับ จะมี ตัดออปชันบางตัวออกนะครับ แล้วราคาก็จะถูกลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวรอตอนที่ตัวนู้นออกมา เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะรีวิวความแตกต่างกันให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ แล้วก็จะอธิบายการใช้งานนะครับของรถทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็เกือบจะเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างนะครับ ดีไซน์จะคล้ายกันเลย ต่างกันที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของ E สาม ห้า ศูนย์ เนี่ยจะเป็นไฟหน้าตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือจะเป็น แอล อี ดี นะครับแบบ digital light นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น E สอง สอง ศูนย์ D นะครับจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ ก็จะแตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะต่างกันนะฮะ ในส่วนของ E สาม ห้า ศูนย์ นะครับจะเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นลายแบบว่าถี่กว่านิดนึงนะครับ เป็น multi spoke นะครับ แล้วก็ในส่วนของ E สอง สอง ศูนย์ D นะครับจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะ ตัว แม็กก็จะเป็นแบบ ห้า ก้านคู่นะครับความแตกต่างกันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มกันที่เครื่องยนต์นะครับของ E สอง สอง ศูนย์ D จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ แล้วก็ระบบ Mild Hybrid นะครับ ตัวนี้จะมีตัว มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ ได้แรงม้าเพิ่มมาที่ ยี่สิบสาม แรงม้า แล้วก็แรงบิดเพิ่มมาที่ สองร้อยห้า แรงบิดนั่นเองนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับที่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวไปดูเครื่องของ Plug-in กันครับ มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ E สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะครับ มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ คันนี้มีระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็จะตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ เมื่อทั้งสองระบบรวมกันนะครับ จะได้แรงม้าสูงสุด สามร้อยสิบสาม แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งดีเซลแล้วก็ Plug-in Hybrid จะมีมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะนะครับ แล้วก็คันนี้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ต่อการชาร์จเนี่ยประมาณเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆ ทีนี้มาดูออปชันนะครับ ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นกันครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับทั้งสองรุ่นก็เหมือนกันเลยนะครับต่างกันก็แค่ตัวโลโก้นะครับที่ติดอยู่ด้านหลังสำหรับ E สองสองศูนย์ D แล้วก็โลโก้ที่เขียนว่า E สามห้าศูนย์ E แค่นั้นเองครับในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับทั้งสองรุ่นจะมีระบบแฮนด์ฟรีเหมือนกันเราใช้เท้าเตะเข้าไปด้านล่างนะครับแล้วก็จะสามารถเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็เบาะหลังนะครับสามารถพับได้นะครับทั้งสองรุ่นเลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอเรากดพับด้านหลังตรงนี้ก็จะสามารถใส่ของได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าปิดนะครับเราสามารถเตะเท้าปิดได้เลยนะครับเตะเท้าเข้าไปแล้วก็จะปิดได้เลยหรือไม่ก็กดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มให้กดสองอันนะครับ ตากล้องครับ จะมีปุ่มนี้นะครับที่เป็นรูปฝาท้ายเนี่ยกดแล้วจะปิดอย่างเดียวแล้วก็ปุ่มนี้ปิดแล้วก็ล็อกด้วยอ่าสมมติเราปิดแล้วล็อกด้วยนะครับ นี่สังเกตว่าประตูรถก็จะล็อกด้วยนะครับ อ่าตัวกระจกก็จะพับเข้ามาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายวิธีการใช้หน้าจอครับ เริ่มจากการสตาร์ทนะครับการสตาร์ทนะครับเราเหยียบเบรกไว้นะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับอยู่ตรงนี้ เวลาสตาร์ทนะครับอย่าเพิ่งถอปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับรอให้เครื่องติดก่อนค่อยปล่อยเท้าออกนะครับไม่งั้นจังหวะมันจะไม่ได้นะครับบางครั้งเครื่องอาจจะไม่ติดได้นะครับ แล้วก็การปรับเบาะนะครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ การปรับเบาะนะครับจะเป็นตัวทัช เราสามารถทัชไว้นะครับที่ตัวสัญลักษณ์ของเบาะนะครับมันจะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนเดินหน้าถอยหลังปรับสูงต่ำได้นะครับแค่แตะไว้นะครับ ตัวตัวนี้มันจะไม่ขยับนะครับอ่าเราแค่แตะไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะเราสามารถ memory ได้นะครับการ memory เนี่ยจะได้ทั้งหมดสาม สามเซตนะครับหนึ่ง สอง สามเลือกกันได้สามคนนะครับเวลาเราปรับนะครับปรับกระจกก่อน กระจกก็คือเลือกซ้ายขวานะครับเราก็กดที่ตรงจุดนี้นะครับ ปรับขึ้นลงอพอเราจะปรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็กด ปุ่มฝั่งนี้นะครับนี่เราก็สามารถปรับกระจกอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับแล้วก็ตัวตรงกลางนะครับตรงกลางจะเป็นการพับกระจกนะครับถ้ากดพับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะขยับออกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นปุ่มตรงนี้นะครับสามารถปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะครับก็คือปรับได้สี่ทิศทางนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้พอเราปรับทั้งสามอย่างทั้งเบาะกระจกมองข้างพวงมาลัยเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเมมโดยการกดตัว M แล้วก็กดเลข อ่าพอมีเสียงตึ๊ดอันนี้ก็คือเมมไว้แล้วนะครับถ้ามีคนมาขึ้นมาปรับของเรานะครับ อ่าสมมติว่ามีคนขึ้นรถเราแล้วมาปรับของเราเราขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเราก็กดเลขหนึ่งเลยนะครับเราไม่ต้องกด M แล้ว อ่า ตำแหน่งต่างๆก็จะกลับมาที่ที่เราเซตไว้นั่นเองอันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็อ่ะผมเริ่มมาจากด้านนี้นะครับเอากล้องมาครับ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เราสามารถเข้าเบรกมือปลดเบรกมือก็ดึงออกมานะครับ เวลาเข้าเบรกมือก็กดเข้าไปนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับ ปกติเราจะตั้งไฟออโต้ไว้ แต่ถ้าเราจะเปิดไฟใหญ่เลย วิ่งกลางวันแดดออกเนี้ยเราหมุนมาฝั่งขวานะครับ แล้วก็หมุนฝั่งซ้ายจะเป็นไฟหรี่ แล้วก็ตัว P สองอันจะเป็นไฟจอดซ้ายกับขวานะครับ เวลาจอดข้างทางเนาะ ปกติไฟมันจะติดตอนเราดับเครื่องเท่านั้นครับสำหรับไฟ park แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกครับ พอเรากดไฟตัดหมอกมันก็จะติดขึ้น สัญลักษณ์สีส้มตรงนู้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มเปิดไฟ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์จะอยู่ตรงนี้ เวลาเข้าเกียร์นะครับ เดินหน้าดันลงนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตัว D ให้เรานะครับ เห็นไหมฮะ D หนึ่ง สอง สาม อยู่ที่เกียร์ว่าเราอยู่เกียร์ไหน ถอยหลังก็คือดันขึ้นนะครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ตัวกล้องนะครับก็จะทำงานนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้เป็นกล้องเวลาเราถอยกล้องรอบคันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ N นะครับ เราดันขึ้นดันลงนิดเดียวนะครับ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเดินหน้ากับถอยหลังเนาะ แล้วก็เข้าเกียร์จอดก็คือกดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เข้าเกียร์ P นะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับเกียร์นะครับ เราก็เกียร์เรามีสามารถเล่นเกียร์ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ซ้ายเป็นลดเกียร์ ขวาเป็นเพิ่มเกียร์นะครับ ในกรณีที่เราอยากขับเป็น manual นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ก้านก้านไฟเลี้ยว ก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านนี้นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ดันขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยครับ เปิดได้สอง step มันจะกระพริบสามครั้งแล้วก็ดับไปหรือกดค้างเลยก็ได้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ ใช้บิดไปข้างหน้า ตรงนี้จะเป็น auto นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าบิดไปตรงขีด ขีดเลยเนี่ยจะเป็น manual เลยนะครับ ปกติก็เอาไว้ที่ที่เป็นจุดๆนะครับ เป็น auto แล้วก็ฉีดน้ำฝนนะครับ ใช้กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปตามหลักแรกจะเป็นแค่ปัด กดลึกเข้าไปนะครับ เป็นสอง step จะเป็นฉีดด้วยนะครับนี่ นะฮะสอง step กดเฉยๆจะเป็นปัดกดเข้าไปอีก step หนึ่งนะครับ จะเป็นฉีดน้ำด้วยนะครับ ในส่วนของก้านก็ประมาณนี้ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นตัว ปรับ เมนูหลักของหน้าจอนะครับ กดที่ Home นะครับ แล้วก็ touch ตรงนี้นะครับ เหมือนเหมือน BlackBerry สมัยก่อนนะครับเนี่ยพอเราปัดปุ๊บมันจะกลายเป็นเลื่อน นะฮะ มันจะเลื่อนรูปแบบของหน้าจอนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นแบบสปอร์ตนะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าเป็นอันนี้ก็คลาสสิกนะฮะ อันต่อไปก็จะเป็นแผนที่นะครับ ระบบนำทางเนาะ แล้วก็ อันต่อไปก็จะเป็นระบบช่วยเหลือนะครับอ่าจะเป็นโชว์ระบบช่วยเหลือนะครับ ช่วยเบรกนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นบริการบริการก็เขาก็จะโชว์ว่าจะเข้าเช็คระยะอีกทีเมื่อไหร่นะครับน้ำหล่อเย็นปกติไหมนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็จะกดตรงนี้ปกติเราก็จะตั้งไว้อ่ะเอาคลาสสิกไว้ก่อนเนาะในคลาสสิกเนี่ยเราดูอะไรได้อีกนะครับในตัวหน้าจอนี้จะบอก เลขกิโลที่รถคันนี้วิ่งนะครับนะเราก็สามารถปัดขึ้นลงได้นะครับเมนูตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับที่โชว์ตรงกลางเนี่ยสามารถ เลือกได้ว่าเราอยากจะดูอะไรนะครับสามารถ reset ค่า นะครับการเดินทางได้นะครับ
Sorry, I don't know.
อ่ะโอเคนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเซต อ่า ระบบเนี่ยตัวนี้จะมีระบบ Resonic นะครับสามารถวิ่งตามคันหน้าได้นะครับเซตระยะห่างนะครับเราสามารถกดเข้าไปได้นะครับเราตั้งความเร็วไว้ก็จะวิ่งตามคันหน้าเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว limit นะครับ ถ้าอันอันล่างจะเป็น limit นะครับถ้าเรากดเซตปุ๊บเราสามารถกดเพิ่มได้นะครับเนี่ยว่าเราจะ limit เท่าไหร่สมมุติเราวิ่งทางด่วนไม่อยากให้เกินแปดสิบอย่างเงี้ยนะครับเราก็ตั้ง limit ไว้เราจะขับเหยียบเกินแปดสิบไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าจะ cancel ก็กดตัวนี้ cancel นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเรียกอันเก่ากลับมาที่เราเคยตั้งไว้ประมาณนี้นะครับมาที่พวงมาลัยฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการควบคุมหน้าจอของตรงกลางนะครับเนี่ยเราก็กดสัมผัสได้เหมือนกันนะครับเลือก ว่าเราจะเข้าเมนูไหนเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรับสายวางสายเวลาต่อบลูทูธอันนี้ปรับเสียงนะครับปรับ volume เสียงอันนี้สั่งงานด้วยเสียงแล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่เราตั้งไว้ใช้บ่อยๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเมนูตรงกลางเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับหน้าจอตรงนี้นะครับเราเริ่มกันที่เมนูของแอร์ก่อนเลยนะครับเวลาเราปรับแอร์นะครับอุณหภูมิเราก็กดที่ตรงนี้ได้เลยครับกดบวกตัวนี้หรือจะลากจากตรงนี้ก็ได้นะครับขยับตรงนี้ได้เลยเนาะเวลาเราปรับนะครับฝั่งซ้ายก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับกดบวกลบจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอุณหภูมิภายในนะครับให้อากาศหมุนวนอันนี้เป็นไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเข้าเมนูของแอร์เลยนะครับเรากดคำว่าเมนูนะครับหน้าจอตรงนี้ก็จะขึ้นมาถ้าอันนี้จะให้อุณหภูมิทั้งสองฝั่งเท่ากัน เอ ซี ตรงนี้ต้องมีไฟติดนะครับถึงจะเย็นเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นทิศทางที่ลมออกนะครับ คุณภาพอากาศเราก็สามารถเข้ามาดูได้คันนี้มีกรองแบบ พี เอ็ม ด้วยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้อากาศภายในจะอยู่ที่หนึ่งเนี่ยถือว่าดีนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับในเมนูแอร์เนาะแล้วก็กลับมาเมนู เมนูของตัวรถนะครับเราสามารถตั้งแอปนะครับเราสามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ แอปต่างๆที่จะเอาเข้ามาโชว์ในรถเนาะสามารถเข้าไปโหลดแอปเพิ่มได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้อยู่มีเกมมีอะไรให้เล่นนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็น อันนี้นะครับเวลาเราเข้ามาเนี่ยเป็น เข้าไปดาวน์โหลดนะครับของ Mercedes-Benz นะครับเนี่ย สามารถติดตั้งได้ใช้ซูมใช้อะไรได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ตั้งไว้นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับสามารถปรับได้นะครับ เนี่ยเราสามารถทำให้เบาะ เคลื่อนได้นิดนึงนะครับระหว่างขับนะครับตัวเบาะก็จะขยับนิดๆหน่อยๆนะครับให้เราไม่ไม่เมื่อยไม่หลับในอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟเรืองแสงในรถนะครับสามารถปรับได้นะครับปรับเป็นสีเดียวทั้งคันนะครับก็ได้นะครับตัวนี้สีก็จะเปลี่ยนตามนะครับแล้วก็จะปรับเป็นหลากสีก็ได้นะครับตัวสีไฟเนี่ยก็จะแมทมาให้เรานะครับข้างบนตรงขอบประตูตัวตรงนี้อะไรพวกนี้ครับก็จะเปลี่ยนไปตามตามที่เราเลือกนะครับแต่มันจะมีหลายหลายโหมดนะครับให้เข้ามาเลือกได้ นะแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับเวลาเราปรับอุณหภูมิอากาศอะไรพวกนี้ไฟ ambient light ก็จะเปลี่ยนตามนะครับก็จะอยู่ในโหมดนี้นะครับแล้วก็โทรศัพท์นะครับเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ
ในส่วนนี้คุณสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์
เราก็กดเข้ามานะครับ
คุณช่วยพูดซ้ำได้ไหม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองจ้า นะครับล่ะเราก็เข้ามาที่บลูทูธของเรานะครับ แล้วเราก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์นะครับเนี่ยเราเปิดบลูทูธใช่ไหมครับทีนี้เราก็เชื่อมอุปกรณ์ใหม่เพราะเรายังไม่เคยเชื่อมไว้ใช่ไหมครับ อ่ะพอเวลาเราขึ้นมาขึ้นชื่อเรามาเราก็กดเลือก พอเรากดเลือกเสร็จนะครับตัวรถเนี่ยเขาก็จะเชื่อมกับโทรศัพท์เรานะครับเรียบร้อยเราก็กดยืนยันจับคู่นะครับที่โทรศัพท์แล้วก็อนุญาตนะครับ พอเรากดอนุญาตแล้วเนี่ยระบบก็จะเชื่อมต่อให้นะครับจะมี แล้วที่โทรศัพท์ก็จะขึ้นว่าให้ใช้ CarPlay ได้นะครับเราก็กดใช้ CarPlay นะครับ อ่าแล้วก็มากดตกลงใช้ Apple CarPlay ที่ในรถนะครับทีนี้ อ่าระบบก็จะเซตให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ย ทุกอย่างก็จะขึ้นมานะครับเราสามารถเลือกใช้ CarPlay จาก ตัวหน้าจอได้เลยนะครับฟังเพลงหรืออะไรพวกนี้นะครับจากตรงนี้ได้เลย นะฮะ ดูแผนที่ก็ได้นะครับสามารถ search แผนที่ จากตัวนี้นะครับหรือว่าจะ search จากที่โทรศัพท์ก็ได้นะครับสมมติผม search ที่อยู่จากโทรศัพท์เนาะ Google Map ผมจะ search ไปไหนดี search กลับบ้าน แล้วเราก็กดนำทางจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่รถก็จะเริ่มใช้เริ่มนำทางให้เรานะครับ
รับทราบฉันเปิดคำแนะนำการขับขี่เรียบร้อยแล้ว
ประมาณนี้นะ เราย้อนกลับไปนะครับ เมนูต่อไปนะครับฟังเพลงวิทยุ เนี่ย เราก็สามารถเลือกฟังคลื่นต่างๆนะครับจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะกดเลือกคลื่นเลยก็ได้นะสมมติเราเลือกอ่าผมชอบฟังคลื่นกีฬาเก้าสิบเก้านะครับผมก็กดนะครับมันก็จะ search ขึ้นมาให้เราได้นะครับ ตัวสื่อบันเทิงนะครับ สื่อบันเทิงก็มันก็จะเข้ามาตรง CarPlay ที่เราเลือกไว้นะครับ หรือว่าเรา สามารถเล่นเพลงผ่าน ยู เอส บี ก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้เสียบนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ จะมีให้อยู่นะครับในนี้นะครับสองช่องแล้วก็มีข้างหลังในเก๊ะนี้ด้วยนะครับ เก๊ะเก็บของตรงนี้นะครับ จะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีระบบชาร์จ wireless ด้วยนะครับ เอาโทรศัพท์วางเข้าไปในนี้ก็สามารถชาร์จเป็น wireless charge ได้เลยนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะครับ ไปเมนูต่อไปนะครับ การตั้งค่านะครับ ทีนี้การตั้งค่าของรถเนี่ยครับ จะมี ตั้งทุกอย่างได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือนะครับ หลีกเลี่ยงการชนนะครับ เราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถแล้วเขาต้องมาปิดใหม่นะครับ ถ้าไม่อยากใช้นะครับ เนี่ย ระบบเตือนให้ขับในเลนอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดได้ แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับ จะเป็นเร็วปานกลางช้า แนะนำให้ตั้งช้าไว้นะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเวลาขับนะครับ มันจะ เตือนเร็วนิดนึงนะครับนี่ทุกอย่างผมตั้งไว้นะครับ เตือนจุดบอดก็คือตัว blind spot นะครับ เวลามีรถวิ่งเข้ามามันจะเตือนที่กระจกนะครับเนี่ยอันนี้ตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือพวกนี้นะครับ เวลามุมมองสัญญาณจราจรเหมือนหมายความว่าสมมุติเราไปจอดรถติดไฟแดงนะครับ แล้วรถเราอะจอดอยู่ใต้ไฟพอดีเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ เวลาไฟเขียวเรามองไม่เห็น อันนี้ก็จะขึ้นภาพขึ้นมาขึ้นไฟให้เรานะครับ ตั้งตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นระบบป้องกันการหลับในนะครับ ระบบต่อไปจะเป็นกล้องนะครับ เปิดฝากล้องด้านหลัง เพราะว่าเวลาเราจอดรถเนี่ยฝากล้องจะปิด แต่ถ้าเราอยากทำความสะอาดเราก็ต้องมากดเปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ระบบช่วย นำรถเข้าจอดนะครับ เนี่ยสามารถ กล้องเวลาเข้าเกียร์หลังถอยหลังเมื่อกี้ที่เราโชว์นะครับ กล้องก็จะเตือนนะครับ แล้วก็เสียงเตือนนะครับ สามารถตั้งระดับของเสียงได้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ยช่วงเวลาการเตือนนะครับ ทุกอย่างเข้ามาตั้งได้หมดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่ระบบนำรถเข้าจอดนะครับ เนี่ย เนี่ยจะมีสามารถเข้ามาตั้งได้นะครับ แล้วก็ รถยนต์นะครับ การตั้งรถยนต์นะครับ อันนี้ตั้งยางฤดูหนาวแต่บ้านเราไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องตั้งนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์แบบแมนนวลนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นเรากดตรงนี้ได้นะครับ หลังหลังพวงมาลัยได้ อันนี้เวลาน้ำมันหมดเขาจะหาปั๊มน้ำมันให้เรานะครับ แบบ อัตโนมัติให้เราเลยนะครับมันก็เด้งเข้าแผนที่ให้เราเวลาน้ำมันเตือนน้ำมันหมด เนาะแล้วก็ comfort นะครับ comfort ตัวนี้ก็คือจะตั้งระบบช่วย ขยับพวงมาลัยนะครับนี่ถ้าเราเปิดนะครับ เวลาเราขับ ลงจากรถดับเครื่องนะครับ กระจก เบาะนะครับ จะถอยแล้วก็พวงมาลัยจะขยับขึ้นนะครับ แล้วก็ ม่านบังแดดด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับม่านบังแดดหลังก็จะทำงานนะครับ หรือว่าเราเปิดจากข้างแผงประตูก็ได้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปม่านอยู่นะครับ อยู่ด้านข้างประตูนี้ นี่แล้วก็ระบบ ถุงแจ้งเตือนนะครับการพบบุคคลในรถก็หมายความว่าเวลาเรานั่งนะครับมันจะเตือนเวลาแล้วก็อันนี้จะเตือนบุคคลที่อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับตรงนี้แนะนำให้เปิดไว้นะครับเผื่อเราลืมลูกไว้ในรถ แล้วก็ระบบนี่เปิดปิดนะครับคำว่าเปิดปิดเนี่ยนะครับสามารถ กุญแจแบบดิจิตอลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มกุญแจเข้าไปในโทรศัพท์ได้นะครับ การใช้งานตรงนี้อาจจะละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับถ้าลูกค้า เข้ามายังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันต้องเข้า เอ็ม เอ็ม ซี ก่อนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ แล้วก็เวลาล็อกรถอัตโนมัตินะครับเวลารถวิ่งแล้วประตูจะล็อกอัตโนมัติแล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงเตือนนะครับเวลาล็อกรถจะมีเสียงนะครับเราตั้งเปิดหรือปิดก็ได้นะครับอันนี้คือปิดแล้วนี่กระจกพับนะครับเวลาเราล็อกรถกระจกจะพับแล้วก็ ฝาท้ายนะครับเราสามารถเปิดแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่อันนี้ก็คือเปิดเต็มนะครับ อ่าแล้วก็ Dynamic Select นะครับเป็นโหมดการ ปรับเปลี่ยนการขับนะครับเราสามารถเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยพวงมาลัยระบบช่วยเหลือนะครับแล้วก็เสียงนะครับสามารถเลือกจากตรงนี้ได้หรือจะมาเลือกตรงนี้ก็ได้ครับ Dynamic Select เหมือนกันนะครับเรากดจากตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเรากดตรงนี้มันก็จะสามารถเข้ามาเลือกโหมดการขับได้เลยนะครับไม่ต้องเข้ามาในฟังก์ชันนี้ก็ได้ ต่อไปไฟส่องสว่างนะครับอันนี้ไฟแสดงตำแหน่งสมมติเราล็อกรถนะครับจอดที่มืดๆไฟก็จะติด delay ให้เรานะครับ อันนี้ก็ไฟส่องสว่างภายในนะครับแล้วก็สามารถตั้ง delay ได้นะครับเนี่ยมันสามารถตั้งได้ว่าเราจะเอากี่วินะครับตั้งปิดเลยก็ได้นะครับนี่ จะอยู่ในเมนูนี้นะครับ ไฟเรืองแสงในรถนะครับ ก็เหมือนเมนูเมื่อกี้นะครับที่เราเลือกนะครับเราก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ มันเข้ามันเข้าได้หลายหน้าต่างนะครับแต่ละฟังก์ชันแต่ละเมนูเนาะ แล้วก็ข้อมูลข้อมูลตัวนี้จะเป็นข้อมูลการขับนะครับของรถนะครับอันนี้โชว์แรงม้าแรงบิดอะไรพวกนี้ครับจะมาโชว์ตรงนี้นะครับที่เป็น ฟังก์ชันที่เป็นรูปข้อมูลเนาะอันนี้นะครับ เมนูต่อไปก็คือ Apple CarPlay นะครับแล้วกดจากตัวนี้ก็ได้นะครับ CarPlay แล้วก็ YouTube นะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดดู YouTube ได้นะครับอันนี้แต่เราต้องเชื่อมตัว อินเทอร์เน็ตแชร์ Hotspot ก่อนนะครับถึงจะมาเปิดตัวนี้ได้นะครับสำหรับเมนู YouTube นะครับ เมนูก็จะจบประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้า อยากใช้งานเมนูไหนก็ เข้ามาดูอันนี้เบื้องต้นนะครับที่ที่ผมทำให้ดูแล้วก็จอด้านข้างตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย จะจอจะคล้ายๆกับตัว จอฝั่งนี้แหละครับเนี่ยมีเมนูเหมือนกันแล้วครับที่จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือฝั่งนี้นะครับถ้าจะเล่นแยกจากจอกลางเนี้ยต้องต่อบลูทูธนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมอุปกรณ์หูฟังที่มีบลูทูธนะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับ
ขออภัยเกิดข้อผิดพลาด
ประมาณนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโทรหา call center นะครับตรงนี้แล้วก็ถ้า เอส โอ เอส เนี่ยถ้าเราต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับเรากดตัวนี้กดข้างในนี้นะครับเราต้องกดเปิดก่อนนะปกติก็ไม่ต้องกดนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆอันนี้โทร call center นะครับธรรมดาอันนี้ปิด ระบบไฟนะครับสมมติเราเปิดประตูเนี่ยเราไม่อยากให้ไฟในรถติดนะครับเรากดปิดตรงนี้นะครับไฟก็จะไม่ติด แต่ถ้าเรากด ให้มันติดนะครับเราก็คือกดตัวนี้ออก อ่าไฟในรถก็จะติดเวลาเราเปิดประตูเนาะ อ่าแล้วก็ตัวนี้กดเปิดไฟด้านหลังนะครับอันนี้ไฟด้านหน้า แค่นี้เองนะครับ อ่าแล้วก็ตัวไฟนะครับเราสามารถกดที่ไฟได้เลยเหมือนกันนะครับนี่มันก็จะติดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเราถ้าเรา มีคนนั่งฝั่งนี้นะครับเราก็สามารถเข้ามาดูเมนูต่างๆตรงนี้นะครับดูแผนที่ดูอะไรจากตรงนี้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเมนูที่ เป็นหน้าจอรูปแบบใหม่นะครับที่เพิ่มขึ้นมาทีนี้เราไปดูในส่วนของสามห้าศูนย์นะครับจะมีบางฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจาก สองสองศูนย์ ดี นะครับในหน้าจอนี้ โอเคในส่วนของตัวสามห้าศูนย์นะครับที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้จะมี Heads Up Display ด้วยนะครับ เราสามารถปรับเมนูนะครับ ที่มันจะโชว์บนกระจกได้นะครับ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับจะโชว์ตรงกระจกประมาณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับเราสามารถปรับเลือกได้นะครับว่าเราจะให้โชว์อะไรที่ขึ้นบนกระจกนะครับ อ่ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับเมนูที่อยู่ข้างบน ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับจะมองเห็นในส่วนของคนขับนะครับนี่ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากตัว สองสองศูนย์ ดี เนาะเนี่ยอย่างอื่นก็เหมือนกันครับเนี่ยเมนูต่างๆจะเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมีโชว์พวก ตัวแบตเตอรี่อ่าฝั่งนี้จะเป็นน้ำมันตรงนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ จะโชว์อยู่ตรงนี้ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับที่จะมีเพิ่มขึ้นมามันก็จะมีเมนูที่เป็นระบบ ไฮบริดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะเป็นการโชว์เกี่ยวกับการชาร์จไฟนะครับไฟที่มีวิ่งได้เท่าไหร่นะครับชาร์จช้าชาร์จเร็วนะครับสามารถเข้ามาเลือกจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือเมนูที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของ ตัวสามห้าศูนย์นะครับที่เพิ่มจากสองสองศูนย์นอกนั้นก็เหมือนกันครับเมนูต่างๆพวกนี้จะเหมือนกันนะครับ เราสามารถเลือกโชว์ได้นะครับว่าอยากให้โชว์แบบไหนนี่ไอคอนแบบนี้ก็เลือกได้นะครับ หรือจะให้โชว์แบบแบบเมื่อกี้นะครับนี่ทั้งสองสองศูนย์ เลือกได้นะครับให้ให้มันมีสองรูปแบบหน้าจอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่นเลยแล้วก็ตัวนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเขามีฟังก์ชันที่เป็นหลังคาแก้วใช่ไหมครับถ้าเราเปิดนะครับนี่ เปิดตัวหลังคาเนี่ยจะเปิดได้เฉพาะ ด้านหน้านะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยจะเปิดไม่ได้จะเป็นกระจก อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เวลาปิดนะครับเราก็เลื่อนไปข้างหน้านะครับ ใช้สไลด์นะครับไป ตัวนี้ก็จะปิดนะครับ แล้วก็ตัวม่านเนี่ยครับมันจะเป็นสอง step นะครับ ปิดกระจกก่อนนะครับ แล้วกดอีกเลื่อนอีกทีหนึ่งก็จะเป็นปิดปิดม่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนาะข้างหลังเนี่ยเขามีแอร์ใช่ไหมครับแอร์ที่เขาปรับเนี่ยก็สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ จากตรงนี้ แต่กล้องปรับให้หน่อยครับ กดปรับเลย ปรับแอร์ปรับอุณหภูมินะครับ ลูกศรชี้ขึ้นก็คือปรับอุณหภูมิขึ้นนะครับ ชี้ลงก็คือลดอุณหภูมิลงแค่นั้นเองนะครับ ทิศทางแรงลมอะไรพวกนี้ครับ สามารถปรับได้นะครับ ที่เพิ่มจาก สองสองศูนย์ ดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ อ่าสำหรับ สามห้าศูนย์ นะครับ ก็จะมี ตัว ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นตัวเติมน้ำมันเนาะ อันนี้ก็จะบอกว่าเติมน้ำมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แรงดันลมยางนะครับ จะให้โชว์ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นเบนซินเนาะ สามห้าศูนย์ แล้วก็ถ้าเป็นดีเซลนะครับ ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ เหมือนกันนะครับ ฝั่งขวานะครับ อันนี้คือเติมดีเซลเขาจะเขียนระบุไว้เลยนะ AdBlue ตรงนี้เติมที่โชว์รูมนะครับ ที่ศูนย์จะมีเติม เวลาเข้าเช็คระยะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สามห้าศูนย์ เนี่ย ฝาฐานฝาที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นตัวชาร์จไฟนะครับ อันนี้จะเป็นชาร์จแบบ เอ ซี นะครับ แล้วก็ถ้า ดี ซี ก็จะเป็นตัวนี้ชาร์จเร็วนะครับ เป็นที่ชาร์จเป็นเป็นตู้ชาร์จนะครับ เปิดได้สองอัน นะครับ ตัวฝาทั้งสองอันเนี่ยนะครับ เวลาเราเข้าปั๊มนะครับ เราสามารถเข้าเกียร์ P โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกรถนะครับ เด็กปั๊มสามารถกดที่ฝาแล้วก็เติมน้ำมันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดข้อแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดยิบเลย แต่ว่าก็คือพอให้เห็นนะครับว่าสองรุ่นนี้ต่างกันยังไง แล้วก็การใช้งานนะครับ เบื้องต้นการตั้งค่าหน้าจอการเซตที่นั่งอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด ครับผม แล้วก็ ตัวออปชันที่เป็นออปชันเต็มแบบนี้ อาจจะ มีคิวหลุดบ้างนะครับ ยังไงก็สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ล็อตต่อไปนะครับ จะเป็นดีเซลจะเป็นราคา สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ตัว Plug-in Hybrid จะเป็นราคา สี่ล้านแปดหมื่น บาทนะครับ แต่ออปชันอย่างที่บอกก็คือประตูดูด แล้วก็ฟังก์ชันช่วยขับอะไรบางอย่างก็จะหายไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ